บรรยากาศหน้างานวันนี้ครับ บ้านหนองหัวเรือ เขตตำบลศรีมหาโพธิ์ อำเภอก้าวเลี้ยวนครสวรรค์ครับ เดี๋ยวเรามาดูน้ำออกปลายทางด้วยกันนะครับ อัตราการไหลมาประมาณนี้เชียวครับ รายละเอียดเพิ่มเติมสมาชิกท่านใดสนใจโทรคุยกันครับ เราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงามอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด ท่อแรงดันคุณภาพจัดส่งทั่วประเทศไทยครับขอบคุณครับ วันนี้พวกเราทีมงานท่อแรงดันร้านสมหวังได้รับความไว้วางใจจากเฮียศักดิ์บ้านหนองหัวเรืออำเภอก้าวเลี้ยวนครสวรรค์ให้ความไว้วางใจท่อแรงดันร้านสมหวังเราครับเยี่ยมครับขอบคุณครับ